สวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาเจอกับพิมพ์วันทางช่อง YouTube Good Mystore สิบห้า ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ วันนี้นะคะก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟังในประเด็นที่น่าสนใจเรื่องประสบการณ์การใช้ชีวิต สิบ ปีในอเมริกานะ อยากจะมาแชร์ว่าอะไรที่เราควรรู้แล้วเราต้องรู้ต้องมีนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของ การมาใช้ชีวิตยังไงให้เรา happy นะคะ ก็คือเราจะต้องขับรถได้นะคะ มีใบขับขี่อันนี้เป็นหัวใจสำคัญแล้วก็สำคัญมากๆ ในหลายคนนะ คุณอาจจะมีแฟนฝรั่งที่อยู่ใน downtown อย่าง แอล เอ นิวยอร์กหรือว่าซานฟรานนะคะ บางครั้งคุณอาจจะไม่ไม่ต้องขับรถ แต่หากอยู่นอกเมืองนะนะคะ อยู่นอกเมืองคุณจำเป็นที่ต้องขับรถเป็นนะคะ ดังนั้นภาษาเราต้องได้นะคะ ภาษาเราต้องได้ เพราะเราต้องไปสอบใบขับขี่ สอบข้อเขียน สอบขับ การสอบขับนะพิมพ์แนะนำนะคะว่า ก่อนที่เราจะย้ายมาในอเมริกานะ คุณควรที่จะไปเรียนขับรถที่ไทยมาก่อน เพราะว่าหากในอเมริกานะ แม้ว่ามันจะขับรถพวงมาลัยคนละข้าง แต่ว่าความเคยชินบนท้องถนน มันจะทำให้เรานั้นลดความกลัวลง โดยส่วนตัวของพิมพ์นะคะ ไม่เคยขับรถเลยอยู่ในกรุงเทพเป็นหลักนะคะ แล้วก็คือมาขับรถตอนวัยที่แบบว่าอายุเยอะแล้วนะคะ ผ่านเลขสามไปแล้วมันกลัวมากเลย <laughs> มันกลัวแล้วก็กลัวมากๆเลยดังนั้นนะคะ แนะนำเลย แล้วก็ในเรื่องของข้อสองนะคะในเรื่องของการเตรียมในเรื่องของภาษา เพราะภาษานี่สำคัญแล้วก็สำคัญมากๆ เวลาที่คุณรอวีซ่าหรือรอรออะไรพวกนี้นะพิมพ์แนะนำให้คุณเป็นโรงเรียน โรงเรียนภาษาออนไลน์หรือโรงเรียนพยายามที่จะเรียนภาษาให้ได้มากที่สุดเท่าที่คุณจะมากได้ เพราะพิมพ์ผ่านไปเจอนะมีน้องคนหนึ่งเขาทักมาหา เขาบอกว่าเขามาด้วยวีซ่าคู่หมั้นเขาแทบจะพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้นะคะ พูดกับแฟนก็ได้งูงูปลาปลานะคะเงงเงงงานแบบนี้นะพิมพ์บอกก่อนนะคะ ว่ามันจะใช้ชีวิตยากมากนะคะ ยาก เวลาที่เราจะไปหาหมอหรือว่าอะไรต่างๆคุณจะต้องพึ่งพาสามีหรือแฟนคุณตลอด ซึ่งบางครั้งเขาก็ไม่ได้ happy นะคะ คนเราต่อให้เขารักมากแค่ไหนนะคะเขาก็หงุดหงิดเขาก็โมโหนะนะคะ ทุกคนเลยล่ะไม่ว่าจะเขาหรือเรา เราจะไปหางงหางานอะไรต่างพวกนี้มันก็ยากนะคะ อย่างมีคนรู้จักนะคะเขาไปสมัครงานนะคะ แล้วทีนี้ก็คือเขาว่าเราสื่อสารไม่ค่อยได้เขาก็ไม่อยากรับนะ อันนี้อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ เตรียมตัวเองให้พร้อมในเรื่องของภาษา ข้อที่สามนะคะในเรื่องของวิชาชีพ วิชาชีพนะคะ หากกรณีที่คุณนั้นจะเรียนนะคะ คุณควรที่จะเรียนทำอาหาร เรียนทำเล็บ เรียนนวด พวกนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เพราะว่าหากกรณีวันดีคืนดีที่คุณอยากมาเรียนสายอาชีพในอเมริกานะคะ คุณสามารถมาต่อยอดได้ เพราะหากคุณมี skill มาก่อนนะ มันจะทำให้การเรียนเรานั้นง่ายมากขึ้น อ่า หากคุณไปเรียนนะ แนะนำศูนย์ฝึกอาชีพนะคะ ที่เราไม่ต้องจ่ายเงินมากนะคะ ไปเรียนวันหยุดนะคะเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์นะ พิมพ์ก่อนพิมพ์มาพิมพ์ก็ไปเรียนนะ แต่พิมพ์ก็ไม่ได้ทำงาน แต่พิมพ์ก็มี skill การนวดนะคะ เมื่อเพื่อนให้พิมพ์ไปนวดให้อะไรเงี้ยพิมพ์ก็ไปนวดให้เขานะเขาก็ให้ตังค์เรานะ <laughs> เราก็ได้ตังค์ดังนั้นพิมพ์แนะนำเลยนะคะว่าให้เรียนมานะคะให้เรียนมา เพราะเป็นสิ่งที่แบบว่าจะติดตัวเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียนทำขนม การเรียนทำหากคุณชอบนะเรียนทำอาหารนะคะ เรียนทำขนมออนไลน์เนี่ยคุณขายให้คนไทยทางออนไลน์นะ ได้เงินนะคะ สามข้อไปแล้วนะคะ เรื่องวิชาชีพเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของข้อต่อมานะคะ ในเรื่องของการที่จะเรียนรู้กฎหมายของต่างประเทศนะ คุณมาแล้วนะคะ คุณก็ต้องเรียนเรียนรู้นะคะ เรื่องของการต่อกรีนการ์ดการทำกรีนการ์ดการอะไรพวกนี้นะคะคุณต้องรู้กฎหมายด้าน immigration ของคุณให้ดีๆนะ เพราะบางคนนะไม่ได้รู้อะไรนะคะ แล้วก็คือให้สามีเป็นคน control หรือว่าทำทุกอย่างเองมันก็ไม่ได้นะคะ ดังนั้นเราก็จำเป็นที่จะต้องรู้ต้องศึกษาด้วยนะคะ บางคนก็จะอ้างว่าเฮ้ยเราภาษาไม่เก่งนะคะ คุณนะปัจจุบันนะมันมีเว็บไซต์มีบล็อกอะไรที่เขาเขียนเป็นภาษาไทยกันเยอะนะคะ เราก็สามารถที่จะเข้าไป อ่านเข้าไปศึกษาเข้าไปดูได้นะคะ ให้ความรู้ของตัวเองมี YouTube มี TikTok มีอะไรเยอะแยะมากมายนะ นอกจากนี้นะ คุณก็ควรที่จะรู้ว่าเมื่อคุณมาใช้ชีวิตนะ คุณจำเป็นที่จะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ มี credit score นะคะ ในข้อมูลพวกนี้นะคะพิมพ์เขียนไว้ในในหนังสือคัมภีร์แชทพิชิตใจฝรั่งต่างชาตินะคะ เล่มหนึ่งแล้วก็เล่มสองแล้วก็ในหนังสือคัมภีร์หาแฟนฝรั่งพิมพ์ก็เขียนไว้นะคะ ในเรื่องของการย้ายถิ่นฐานเนี่ย เพราะมันเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับที่เราจะรู้ เพราะในหลายคนไม่รู้ ไม่รู้พิมพ์ขีดเส้นใต้นะคะ ว่าไม่รู้ มาย้ายมาแล้วสามีไม่เคยทำบัตรเครดิตให้และไม่ได้ให้บัตรเสริมนะ แล้วทีนี้ก็คือวันดีคืนดีนะคะ มีเหตุให้เลิกลาหย่าร้างกันหรือว่าเขาตายจากไปนะคะ ปรากฏว่าตัวเองจะไปหาเช่าบ้านเช่าอะไรเนี้ยเช่าไม่ได้นะคะ เพราะคุณไม่มี credit score ดังนั้นนะคะ คุณก็จำเป็นที่ต้องรู้ว่าคุณต้องมีบัตรเครดิตนะคะ ถามว่าหากเรามาแล้วเรายังไม่ทำงานบัตรเสริมนะคะ หากกรณีแฟนของคุณสามีของคุณนะคะ เป็นคนที่เครดิตดีนะคะ อย่างของพิมพ์นะ พิมพ์ไม่เคยมีบัตรเครดิตของตัวเองนะนะคะ มีแต่บัตรเครดิตกับสามีเป็นบัตรเสริมนะคะเขาได้ credit score แปดร้อยเราก็ได้เจ็ดร้อยกว่านะคะ เพราะว่าแฟนเป็นอ่าเป็นคนมีเครดิตดีนะคะเขาไม่ได้เครดิตเน่าแต่หากเขาเครดิตเน่านะคะ หมายถึงว่าเขา ไม่ยอมจ่ายหนี้นะคะ ไม่ยอมจ่ายหนี้บัตรเครดิตนี่ค่ะ ก็คือทำให้เครดิตมันเน่า พอมันเน่าปุ๊บเราถือบัตรเสริมเราก็เน่าตามกับเขานะคะ ดังนั้นนะเขาจะต้องเป็นคนเครดิตดีเพราะเขาเครดิตดีนะคะ เราก็ไม่อ่าเราก็ได้เครดิตดีด้วยเช่นกันเขาได้แปดร้อยเราอาจจะได้เจ็ดร้อยกว่าๆนะ เพราะเวลาที่เราจะไปซื้อบ้านซื้อรถหรือแม้จะไปเช่าอพาร์ตเมนต์นะคะเพื่อนเขาจะเช็ค credit score ของคุณเพื่อดูวินัยการใช้เงิน เพื่อดูว่าเออคุณมาเช่าแล้วคุณจะจ่ายเงินตรงตามเวลาไหมพวกนี้นะคะสำคัญ และการที่เราจะได้บัตรเครดิตนะนะคะเราสามารถที่จะ มาสมัครในอเมริกาได้ มันมีหลายประเภทนะคะ ประเภทที่แบบว่าเอาเงินเข้าไปฝากธนาคารไว้นะคะ เอาเงินไปฝากธนาคาร ยกตัวอย่างเช่น เอาเงินฝาก ห้าร้อย เหรียญนะคะ เพื่อยืนยืนเงินนะคะแบบประมาณว่าเอาประกันไว้นะคะ ว่าเรามีเงินนะ แล้วเขาก็ให้บัตรเรามา แล้วเขาก็ให้ limit แค่นั้น limit แค่ ห้าร้อย นะคะ เพราะหากเราไม่จ่ายนะคะ เขาก็จะเอาเงิน เอาเงินจากบัตรนั้นมาโปะนะคะ อันนี้มันก็เป็นวิธีนะคะที่เรานั้นสามารถที่จะทำได้ เพราะว่าเวลาที่เขาคำนวณ credit score นะเขาจะคำนวณจากบัตรเครดิต ไม่ใช่บัตรเดบิตนะในหลายคนใช้บัตรเดบิตนะคะ เหมือนเป็นบัตร เอ ที เอ็ม นะมันไม่ได้ มันใช้ไม่ได้นะคะ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่คุณจำเป็นที่ต้องรู้ นอกจากนี้นะเราควรที่จะรู้ในเรื่องของการใช้ชีวิตให้ประหยัดนะคะ พิมพ์แปะลิงก์ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการช้อปปิ้งผ่าน ได้รับ cashback การใช้แอป Ibotta การใช้แอปที่ประหยัดน้ำมันเป็นร้านอาหารอะไรพวกนี้นะคะ คือพวกนี้นะมันเป็นสิ่งที่ช่วยเราประหยัดได้เยอะนะนะคะ มันทำให้เรานั้น แทนที่เราจะจ่ายเงินเต็ม เราก็จ่ายแค่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์เราก็ยังได้เก็บเอาไว้ไปซื้อหุ้นซื้ออะไรพวกนี้นะคะ ข้อต่อมานะคะในเรื่องของการเก็บเงินการลงทุน อันนี้คือเป็นสิ่งสำคัญที่คุณต้องรู้นะคะ เราคนไทยเราอาจจะไม่รู้มากนะคะ แต่ว่าพอเรามาอเมริกาหากมันแล้วแต่คนนะ เอ่อมันแล้วแต่คนเพราะอย่างพิมพ์รู้เพราะว่าคือครอบครัวสามี เขาแบบว่า สอนลูกสอนหลานเขาเรื่องการเงิน นะคะเรื่องการเงินดังนั้นนะคะ ลูกคลอดออกมาเราต้องลงทุนให้กับลูกเรานะคะ อย่างน้องแคลร์เนี่ยก็จะลงทุนให้ทุกเดือนอ่าอ่าลงทุนให้เขาทุกเดือนทุกเดือนเพื่อที่จะให้เงินงอกเงยนะคะ เงินงอกเงยให้กับเขา เวลาที่เขาจะไปเรียน college หรือว่าอะไรพวกนี้นะคะ เราจะมีเงินตรงนั้นนะคะ แล้วเราในส่วนของตัวเราเราก็ลงทุนนะคะ ลงทุนโดยการนะมันก็จะมีเรียกว่า target retirement นะคะ ก็คือคุณอยากเกษียณอายุตอนอายุเท่าไหร่นะ คุณก็สามารถที่จะคำนวณจากเงินที่เราเอาลงไปลงทุน มันก็จะมีทั้ง market market fund เป็นลงทุนแบบ เอส พี ห้าร้อย นะคะ การลงทุนในที่นี้พี่หมายถึงว่าการลงทุนระยะยาวนะ ไม่ใช่เป็นการเทรดหุ้นหรืออะไรที่เป็นช่วงสั้นๆ หรือว่าเป็นเทรดหุ้น swing swing หุ้นอะไรพวกนี้นะคะ มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ มันเป็นการลงทุนลงทุนการเงินในระยะยาวนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ และนอกจากนี้นะคะก็คือการเรียนรู้ที่จะปรับตัวและใช้ชีวิตนะคะ คือพี่บอกก่อนนะคะว่าอยู่ต่างประเทศในบางคนบอกเฮ้ยไม่ต้องคบเพื่อนคนไทยหรือนู่นนี่นั่นนะ คือพี่บอกนะคะว่าคนเรามันมีทั้ง คนที่ match กับเรา คนที่ไม่ match กับเรา พี่ไม่ใช้คำว่าคนดีหรือคนไม่ดีนะ เพราะมันมีทุกที่อยู่แล้ว เพราะทุกคนมีความดีมากดีน้อย แล้วแตกต่างกันไปแล้วแต่ว่าเราชอบส่วนไหนของเขานะ นะคะ ก็คือเราก็ดูนะคะ เพราะพิมถือว่าหากเรามีเพื่อนมีคนไทยที่เรารู้จักหรือว่าอะไรพวกนี้นะคะ อย่างน้อยๆนะคะเขาก็จะเป็นที่พึ่งให้กับเราเวลาที่เราเดือดเนื้อร้อนใจนะคะ แล้วการที่เราจะ keep contact กับเขานะมันไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปปาร์ตี้ไปกินข้าวเขาตลอดเวลานะคะ เราก็ keep relationship เอาขนมเอาอะไรไปฝากเขาในช่วงเทศกาลหรือว่าอะไรพวกนี้นะคะ มันก็เป็นสิ่งที่ที่เรานั้นควรทำเพื่อนบางคนนะพิมพ์ปีหนึ่งพิมพ์ไม่เคยเจอเขาเลยนะนะคะเออปีหนึ่งพิมพ์จะเจอเขาแค่ช่วงคริสต์มาสนะคะ ที่จะเอาขนมไปฝากนะคะ มันก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ที่พิมพ์ทำนะพิมพ์ทำพิมพ์มองว่ามันไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไร แล้วก็ขนมนมเนยมันก็ไม่ได้แพงมากถึงขนาดที่แบบว่าเราทำไม่ได้นะโอเคนะคะเพื่อนใครจะสั่งหนังสือนะคะ ก็ในคำอธิบายได้เลยนะคะ วันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ